อรอุมา สิทธิรักษ์หนึ่งในบรรดา7เซียน ดีใจที่ได้กลับมาทำการแข่งขันวอลเลย์บอลอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ 2565 พี่อรอุมา สิทธิรักษ์นะคะ ดาวตบหัวเสาขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลไทยนะคะ ที่ตบลูกแรงที่สุดต้องเรียกว่าแรงที่สุดในบรรดาวอลเลย์บอลหญิงเลยนะ ได้หวนกลับมาลงสนามแข่งอีกครั้ง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กประชาชนกชายหญิงนะคะที่ PEA ก็ชนะไปแล้ว ซึ่งพี่ออนก็อยู่ในสังกัด PEA ซึ่งการแข่งขันนี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็คือกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารี ที่ยิมเนเซียมวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษโดย PEA นะคะ ก็มีทั้งพี่อรอุมา พี่ปลื้มจิตร์ ถินขาว พี่ปูมาริกา พี่วรรณาบัวแก้วรวมถึง น้องๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนี้ด้วย ซึ่ง PEA ศรีสะเกษนะคะ ก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 10ได้ค่ะ ไม่มีใครโค่นล้ม PEA ศรีสะเกษได้จริงๆค่ะทุกคน หลังจบการแข่งขันนะคะ พี่อรอุมา สิทธิรักษ์หนึ่งในบรรดา7เซียนของเราเนี่ย หรือว่าอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่เล่นให้ทีม PEA ศรีสะเกษนะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความบน Facebook ส่วนตัวอรอุมา สิทธิรักษ์ระบุว่าหลังจากที่ผ่าตัดข้อเท้ามา คิดว่าตนเองจะไม่ได้ใส่ชุดแข่งแล้ว ดีใจจังที่ได้กลับมาใส่ชุดแข่งอีกครั้ง แล้วก็ยังติดแฮชแท็กอีกว่าค่อยๆไป เดี๋ยวก็กลับมาได้ ฟอร์มการเล่นนะคะที่ปรากฏในครั้งแรกของพี่ออนเลยนะ คือในรายการเนี่ยประชาชนกที่อยู่ในสังกัด PEA ศรีสะเกษพี่ออนปรากฏตัวครั้งแรกในการลงเล่นสนามครั้งนี้ ซึ่งฟอร์มการเล่นของพี่ออนในวันนั้นน่ะเราจะเห็นว่าพี่ออนไม่ค่อยกระโดดสูง เพราะว่ายังกระโดดไม่ค่อยได้ แต่บอลที่พี่ออนตบทุกลูก แทบจะได้แต้มทุกลูกเลยค่ะ เป็นบอลที่ตบฉีกไปในแบบฝั่งที่ว่างหรือว่าตำแหน่งที่ดีมากคือ ประสบการณ์ก็คือประสบการณ์จริงๆค่ะทุกคน แล้วเห็นไหมคะพี่ออนก็แฮชแท็กอีกว่าค่อยๆไปเดี๋ยวก็กลับมา มันก็ทำให้เห็นว่าพี่ออนน่ะจะเริ่มกลับมาเล่นในไทยแลนด์ลีกในสังกัดของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ปีนี้วอลเลย์บอลก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวดีเยอะเหมือนกันนะทุกคนสังเกตไหมถือว่าในการหวนกลับมาวอลเลย์บอลที่ห่างหายไปตลอด 2 ปีสำหรับทั้งชุดทีมชุดปัจจุบันแล้วก็อดีตวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยนะคะที่กลับมาถือว่ามีข่าวดีค่อนข้างเยอะเลยสำหรับพี่อรอุมานะคะ หัวเสาวัย 36 ปีจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับนะคะ คือพี่ออนได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เลกแรกของศึกลูกยางไทยแลนด์ลีกในเมื่อฤดูกาลปีที่แล้ว 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวใช้ช่วงเวลาที่หายไปในการไปผ่าตัดข้อเท้านะคะ มีทั้งกายภาพ กายภาพเป็นปีๆเลยทุกคนถ้าที่เราเห็นนะ ก่อนจะไปใช้ชีวิตส่วนตัวที่บ้านเกิด แล้วก็กระทั่งกลับมาลงสนามแข่งอีกครั้งเนี่ยแหละครั้งแรก ในศึกถ้วยกอที่ผ่านมาแล้วก็ได้แชมป์ด้วย เราอะนะคะจะเห็นพี่ออนหรือพี่ปูหรือพี่ปลื้มจิต หรือแม้แต่กระทั่งเจเจนุศราต้อมคำของเราอะนะคะ ในการแข่งขันพวกไทยแลนด์ลีกของสโมสรที่พวกเขาอยู่ในสังกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาคิวมินซีวีซีไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟซูพรีมนะคะ ก็จะมีการแข่งขันกันซึ่งเราจะเห็นพวกพี่ๆได้จากในรายการเหล่านี้ เพราะว่าพวกพี่ๆนะคะ ได้อำลาทีมชาติอย่างเดียวนะ แต่ไม่ได้อำลาการแข่งขันในสังกัดสโมสรของตนเอง ก็คือเราก็ยังเห็นได้ตลอดเลยทุกคน ดูเหมือนปีนี้นะคะ จะเป็นปีทองของวอลเลย์บอลไทยจริง ๆนะคะ รวมไปถึงการคาบเกี่ยวกับปีหน้าด้วย ซึ่งผลในการแข่งขันปีนี้ก็จะมีผลไปในอีกหลาย ๆ ปีด้วย ถือว่าเป็นปีทองจริง ๆ ค่ะของวอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บแล้วนะคะ ในรายการทัวร์นาเมนต์ต่อ ๆ ไปที่จะมาถึงอันใกล้นี้ ทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะสนุกแน่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อ ๆ ไปด้วยค่ะ